สวัสดีค่ะทุกคน เชอรี่ ปิยพรค่ะ วันนี้นะคะลี่ก็จะมาทำคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าเวลาที่ลี่จะแต่งตัวออกไปเป็นกาสีสองเนี่ยลี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสามครึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาที่ต้องแต่งตัวแล้วนะคะลี่จะได้ออกไปทำการแสดงประมาณตีสี่นะคะ ของทุกๆวันนะคะอ่ะผมทรงนี้นะคะลี่ทำไว้แล้วที่เป็นโดนัทแบบนี้นะคะ ก็ทำไว้ตั้งแต่ตอน โชว์โปงลางแล้วนะคะ และที่ได้ใส่อยู่เนี่ยคือกรงนกนะคะ ที่จะเป็น เหล็กที่จะพยุงวิกผมของเรานะคะ ก็เอาวางไปกลางหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกิ๊บให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งก็ต้องติดรอบๆนะคะ เพื่อให้ มันแน่นนะคะ เวลาที่เราใส่วิกลงไปก็จะไม่ขยับ
นะคะ
จากนั้นค่ะเราก็เตรียมวิกนะคะ วิกผมวันนี้ได้ใช้เป็นวิกผมตรงนะคะ ก็ต้องมาหวีแบบนี้นะคะ ซึ่งหวีที่ใช้ก็จะเป็นหวีสำหรับวิกนะคะ จะมีลักษณะเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็หวีไปแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้พันกัน แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการที่ทำให้ผมตรงแล้วก็ไม่พันกัน อีกวิธีหนึ่งนะคะ นี่ใช้ เตารีดนะคะ เดี๋ยวหาเตารีดแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะทำยังไงนะคะ เราก็หวีเสร็จแล้วเราก็วางไว้เอาขาทับไว้แบบนี้นะคะ เปิดเตารีดแล้วก็แบ่งช่อผมนะคะ ทีละนิดทีละน้อยนะอ่าแล้วก็ แบบนี้เลยนะคะไฟด้วยนะคะ
ต้องระวังไฟ
เพราะว่าวิกผมเราจะไหม้ได้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเรียบนะคะ เท่ากันนะคะ สวยงามแล้วเราก็มาใส่ผม เมื่อเราหวีแล้วนะคะเราก็เอามาใส่ผมแบบนี้เลยนะคะ
กันค่ะ
ซุบเข้าไปค่ะ แบบนี้จ้า นี่นะคะ ทำให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ให้ balance กับ ผมของเราหรือว่าหัวของเรานะคะ รีดจะติดกิ๊บไปตรงกลางเพื่อยึดหน่อยนะคะ แล้วก็ จับช่อนะคะ ริมเพื่อ ม้วน มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้นะคะ
แบบนี้ค่ะ
ก็เพื่อที่จะไม่ให้ผมนะคะ มาเกี่ยวกับ มงกุฎมากจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นการทำให้ผมของเรานะคะ สลวยไปด้านหลังด้วยนะคะ ติดกิ๊บให้เรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะ อะไรอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็พยายามแบ่งให้พอดิบพอดีนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ติดกิ๊บไว้นะคะ จากนั้นค่ะ ก็ฉีดสเปรย์นะคะ เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดต่างๆของ เอ่อผมของเรานั่นเองนะคะ ให้มันเรียงตัวสวยนะคะ หวีวิกข้างหลังให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะมาถึงขั้นตอนนะคะของการ ใส่ เครื่องประดับต่างๆกันก็จะใส่ห้อยหน้าไปก่อนแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ
ก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ติดให้เรียบร้อยจากนั้นก็สวมมงกุฎนะคะลงไปค่ะ
ติด
กิฟที่มงกุฎนะคะ บางทีนี่ก็จะใช้หนังยางนะคะ ล้อมมงกุฎเอาไว้นะคะ เพื่อให้ได้รูปนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะคะ ติดกิฟให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ให้มงกุฎ เอ่อ เลื่อนนะคะ เพราะเวลาเราออกไปแสดงอาจจะมี action ต่างๆที่อาจจะทำให้มงกุฎของเรานะคะ ไม่ตรงได้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องเก็บรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นนี่ก็จะใส่นะคะ เป็นดอกไม้เนาะ นี่ให้น้องช่วยหวีผมด้านหลัง เป็นดอกไม้หวานๆนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ บางคนก็ใส่ดอกไม้ บางคนก็ใส่ปิ่น ปิ่นปักผมนะคะ บางคนก็ใส่ แล้วแต่ค่ะ ความ สะดวกของเรา แล้วแต่ความสวยงามนะคะ แล้วแต่บทบาทด้วยนะคะ ซับหน้าสักหน่อยค่ะ จากนั้นก็ใส่ต่างหู นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เราจะต้องแต่งด้านบนนี้ให้ครบทั้งหมดก่อนจะใส่ชุดเพื่อออกไปแสดงนะคะ ติดให้เรียบร้อยให้อยู่นะคะ เติมหน้าสักหน่อยนะคะ ก็เรียกจะไม่เติมอะไรมาก ก็จะมีเติมแป้ง เติมสีปาก แล้วก็เติมแก้มนะคะ ไฮไลท์นิดหน่อยเพื่อ เอ่อให้ สวยงามนะคะ เวลาเราจะขึ้นไปแสดงก็ต้อง ให้ทุกคนแบบรู้สึกว่าเราเฟรชมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แล้วนะทุกคน หลายๆคนก็กลับไปนอนแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดทุกคนมาให้กำลังใจนะคะ ก็ถ้าอยู่ถึงตีสี่เจอหนูได้นะคะ อยู่ถึงเต้ยละก็มาให้กำลังใจกันได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือใครจะสนับสนุนช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะคะ คลิปต่างๆที่ลี่ทำมาให้ทุกคนได้ชมกันก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ส่งดาวก็ยังส่งได้ จากนั้นค่ะลี่ก็ไปแต่งตัวนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ใส่ชุดสีแดงซึ่งเป็นชุดที่ตัดในฤดูกาลนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เป็นชุดที่ชอบมากๆเลย แล้วก็ออกแบบเองด้วยนะคะ ตัดจากร้านน้าหมายนะคะ ร้านพี่หมายตัดชุดลิเกนะคะ นี่แล้วก็มาเตรียมตัวใส่เครื่องประดับนะคะ ใส่ข้อแขนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเวทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับคลิปที่นี่ส่งมอบให้ทุกคนแล้วกันนะคะ หวังว่าจะได้ความรู้นะคะ จากการที่เราทำคลิปให้ได้ชมกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย